ดีค่ะเซลล์แตงหวานนะคะค่ะวันนี้แตงหวานอยู่กับรถ Spark หนึ่งจุดเก้า S นะคะก็จะมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะตอนนี้ก็คืออยู่กับรถ Spark หนึ่งจุดเก้า S นะคะมาที่อันดับแรกกันเลยดีกว่าเนาะตัวนี้ก็คือสีขาวนะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี้นะคะของเจ้า Spark ก็คือจะเป็นกระจังหน้าสีเทานะคะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะก็คือเป็นไฟแบบธรรมดานะคะสำหรับรุ่นนี้ใช้สำหรับทำมาหากินสร้างอาชีพละกันอ่ะต่อมาก็จะเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นิ้วค่ะลูกค้าตัวนี้คือเดิมๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกระบะท้ายกันค่ะว่าบรรทุกได้เยอะแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะเป็นกระบะท้ายที่กว้างมากๆเลยนะคะสามารถบรรทุกของได้เยอะมากๆหรือว่าลูกค้าจะใส่คอกหรือว่าใส่ตู้ทึบก็ได้นะคะ ปกติค่ะจะไม่มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะคะหรือว่า cruise control ก็จะไม่มีมาให้นะคะเพราะว่าตัวนี้ใช้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะค่ะแล้วก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed ค่ะลูกค้าวิทยุแบบธรรมดาเลยแต่สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ค่ะ ค่ะและสำหรับ Spark รุ่นนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้สำหรับลูกค้านะคะก็คือดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้ค่ะและก็คือผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะสำหรับ Spark รุ่นนี้นะคะและที่สำคัญแค่นั้นยังไม่พอนะคะมีประกันชั้นหนึ่งฟรีให้กับลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกรองแสงนะคะจะสีดำหรือว่าสีเขียวก็ได้นะคะเพราะว่าของเรามีสองแบบค่ะให้ลูกค้าเลือกกันหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจบอกว่าเดิมๆแบบนี้โอ้โหยังไม่ถูกใจเท่าไหร่อยากจะได้เป็นโปรแต่งซิ่งแต่งก็มีเหมือนกันนะคะก็คืออยากให้ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะรถ Spark หรือว่ารถ Isuzu ทุกรุ่นนะคะก็สามารถทักเพจนะคะได้ที่เพจ Isuzu ป้ายแดงโปรแรง by น้องแตงหวานนะคะหรือว่าโทรได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ เก้า นะคะสำหรับวันนี้แตงหวานต้องไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ